สวัสดีค่ะ นิตตี้จากนิตตี้ช่องจิตสัมผัส วันนี้ก็จะมา แชร์ในเรื่องของ การที่เราสวดคาถามหาจักรพรรดิเนี่ย จำเป็นไหมที่เราจะต้องฝากดวงไว้กับหลวงปู่ดู เพื่อให้ท่านได้คุ้มครองเราจากประสบการณ์ที่ได้เริ่มสวดมาช่วงแรกๆเลยเนี่ยก็ จะสวดแบบไม่รู้เรื่องแต่ก็จะพยายามศึกษาว่าต้องทำยังไงบ้าง ก็ได้เข้าไปฟังก็จะมีคนถามว่าจำเป็นต้องฝากดวงไหมในกรณีที่เราสวดคาถามหาจักรพรรดิ หลวงตาท่าน เมตตาตอบว่า จำเป็นที่จะต้องฝากนะคะ เพราะว่าในการฝากดวงเนี่ย เหมือนเราฝากชีวิต หรือว่า มีครูบาอาจารย์ที่คอยคุ้มครองเรานะคะ ทีนี้ แล้วเราจะฝากตอนไหนล่ะก่อนจะสวดมนต์ เราก็ ตั้งจิตระลึกถึงหลวงปู่ดูเลยนะคะแล้วก็ อธิษฐานว่าข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามสกุล ขอยกให้หลวงปู่ดูพรหมปัญโญ เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้หลวงปู่ดูช่วยดูแลข้าพเจ้าและครอบครัว ทั้งทางโลกและทางธรรม และขอฝากดวงฝากชีวิตนี้ไว้กับหลวงปู่ ขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตา อบรมสั่งสอนปกป้องคุ้มครองดูแลรักษาชี้นำทางและประคับประคองชีวิตของข้าพเจ้าและครอบครัว ให้อยู่ในครรลองแห่งธรรมนับตั้งแต่บัดนี้ไป จนกว่าข้าพเจ้าและครอบครัวจะเข้าสู่พระนิพพานเทอญ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยสวดมนต์ของเราตามปกติ อันนี้ก็พูดแค่ครั้งเดียวค่ะ ช่วงที่เราเริ่มต้นมาสวดจากที่ได้ฟังหลวงตามาท่านให้ธรรมะแล้วก็ได้มาฝากดวงค่ะฝากดวงไว้กับหลวงปู่ เพราะว่าการที่เราฝากดวงเนี่ยบางคนก็จะรู้สึกกลัวว่าเอ๊ะแล้วเราฝากดวงไว้กับพระ จะเป็นอะไรไหม ฝากดวงไว้กับพระโพธิสัตว์นี่ดีมากเลยเพราะว่า อย่างน้อยๆเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเดินหลงทางสมมุติหากจะเกิดอะไรขึ้นมาหรืออะไรที่ไม่ดีกับเราเนี่ยก็จะมีเหมือน คอยเตือนเราคอยชี้แนะแนวทางให้เราเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง อันนี้จากประสบการณ์ที่ได้ฝากตัว ฝากดวงไว้กับหลวงปู่แล้วทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ย มี คนคอยคุ้มครองเรา เราไม่ได้สเปะสปะดวงเราไม่ได้ลอยไปลอยมาเหมือนเรามีทิศทางที่เราจะเดินไปแบบนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะแชร์ให้ฟังว่า พี่ๆน้องๆท่านใดที่จะเพิ่งเริ่มต้นจะมาสวดคาถามหาจักรพรรดิก็ให้ อธิษฐานฝากดวงก่อนกับหลวงปู่ก่อนนะคะ เราจะได้มีที่พึ่งจะได้มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่คอยชี้แนะแนวทางให้กับเราค่ะ สำหรับคำอธิษฐาน ฝากดวงเดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ด้านล่างเผื่อว่ามีพี่ๆน้องๆท่านใด จะนำไปใช้ด้วยเพราะว่าอันนี้จะเป็น ที่เราได้ปฏิบัติมาแล้วก็ได้เริ่มต้นทำมาค่ะ ทุกวันนี้ก็ เวลาสวดมนต์ พอเราสวดมนต์ จิตมันก็จะนิ่งแล้วทีนี้เนี่ยเราก็ทำให้เราแบบอุ่นใจขึ้นค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้ฝากดวงก็สามารถอธิษฐานฝากดวงกับหลวงปู่ไว้ได้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าประสบการณ์ด้านอื่นๆให้ฟังอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ